วัตต์สูงสุดของเขาอยู่ที่ประมาณเกือบ 7,000 วัตต์นะ สบายสบายละ น้ำเย็นยังไงก็เอาอยู่ แต่เจ้าตัวนี้ ถ้าน้ำเย็นมากหน่อยอย่างหน้าหนาวนี่เอาไม่อยู่นะ หน้าหนาวน้ำเย็นจะจัดนี่เอาไม่อยู่เลยเอาละจุดสำคัญก็คงจะหมดละ จุดสำคัญจุดหนึ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะ ข้ามไม่ได้เด็ดขาดเลย ก็คือ safety first safety first ก็คือมาดูตรงนี้ สายดินจะต้องมีทุกเครื่อง อย่างเครื่องนี้เขาจะมีสายดินอยู่ตรงนี้ เครื่องแพงนะ เครื่องนี้สายดินอยู่ตรงนี้ ขาดสายดินตรงนี้ไม่ได้นะ ถ้าไม่มีสายดินห้ามใช้งานเด็ดขาด เพราะว่าเมื่อเกิดการรั่วไหลของไฟ ลงน้ำเนี่ย ระบบ ground detect เขายังทำงานอยู่เนี่ย เขาก็จะดีด เพราะว่า ไฟยังไม่ทันผ่านลงน้ำออกมาหรอก ground detect จะตรวจสอบเจอก่อนละประมาณ 15 มิลลิแอมนะ ground detect ที่ตรวจสอบเนี่ย แต่ contact เขาอะจะอยู่ที่ 30 แอมป์ เพราะฉะนั้น contact กับกระแสรั่วไหลนี่ไม่เท่ากันนะ contact เขา 30 แอมป์จริงไอ้เจ้าตัวนี้ก็ 30 แอมป์แต่ว่า contact เจ้าตัวนี้เขาอินเตอร์กว่า contact เจ้าตัวนี้ เขา low cost กว่าคือราคาถูกกว่า นะ เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานเจ้าตัวนี้สูงกว่าเยอะ 12 ปีกับปีกว่าเนี่ยนั่นแหละ ถ้าเกิดว่า จุดเนี้ย ground leak detect เนี่ย ทำงานบ่อย โอกาสที่ว่าจะพังง่าย เบรกเกอร์ตัวนี้น่าจะพังง่าย และ การ Diy Modify อ่ะ ที่ว่า เมื่อไฟรั่วก็จะดีด เมื่อไฟเกินก็จะดีดอย่างเงี้ย เราสามารถ Modify ภายในตรงนี้ได้ ภายในเบรกเกอร์นี้นะ เราสามารถ Modify ได้ เบรกเกอร์พวกนี้ผู้เฒ่าเคย Modify เอามาใช้กับโต๊ะทำงานนะ มันรั่วที่ประมาณ 5 มิลลิแอมป์อ่ะ กระแสรั่วไหลประมาณ 5 มิลลิแอมป์นี่ก็สะดุ้งเหมือนกันนะ ปรากฏว่าใช้งานได้เป็น 10 ปีเลย คือกระแสรั่วไหลที่ประมาณ 5 มิลลิแอมป์ก็ทำงานแล้ว ไม่ต้องถึง 15 นะ 15 นี่ก็ตกหนักไป โดยที่ผู้เฒ่าเอาเบรกเกอร์ของเจ้าตัวเนี้ย เจ้ารุ่นแพงเนี่ยมาใช้ เพราะ contact เขาก็ได้ และ วงจร ground leak detect เนี่ย ถ้าเขาไม่ได้ผู้เฒ่าก็ทำขึ้นมาใหม่ นะ ground leak detect เนี่ย เพราะว่าของเดิมเขาก็อยู่ที่ 15 มิลลิแอม ที่เขาใช้ 15 มิลลิแอมนี้มันมีที่มาที่ไปนะ เพราะว่า ใน 15 มิลลิแอมเนี่ย มันสามารถไปลงที่สายกาวได้เลย แต่โต๊ะทำงานผู้เฒ่า ไม่ได้ใช้สายกาว เพราะไม่ได้ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นไง แค่เสียบไฟรอง อุปกรณ์ของลูกค้าเนาะ ก็ให้มันรั่วที่ประมาณ 5 มิลลิแอมแล้วให้มันดีดเลยอะ มันสามารถปรับได้นะ 5 มิลลิแอม 10 มิลลิแอมถึง 15 มิลลิแอมเงี้ย ปรับได้ หรือ direct เลยก็คือต่อตรงก็ประมาณ รั่วยังไงก็ไม่ตัด เนี่ย เอาไว้ EP ไหนสัก EP หนึ่งอะผู้เฒ่าจะสอนการ modify พวกนี้ให้ สามารถ modify เจ้า ground leak detect เนี่ย ว่าจะให้มันดีดที่กี่มิลลิแอมก็ได้ แต่ที่ผู้เฒ่าทดลองมา ถ้าต่ำกว่า 5 มิลลิแอม ความแน่นอนไม่มี ส่วนมากต่ำสุดจะอยู่ที่ 5 มิลลิแอม 3 มิลลิแอมผู้เฒ่าเคยลองที่ประมาณไมโครแอมอะ ให้มันทำงานรั่วชนิดที่ว่านิดเดียว ให้มันรั่วนิดเดียวประมาณ 500-600 ไมโครแอมซึ่งเล็กกว่ามิลลิแอมนะไมโครแอมเนี่ย 1,000 ไมโครแอมถึงจะเท่ากับ 1 มิลลิแอมนะ ผู้เฒ่าเคยลองที่ประมาณ 500ถึง600 ไมโครแอมปรากฏว่า ใช้งานได้แต่ อาการรวนง่ายคือมันกลัวฟ้ากลัวฝนกลัวสารพัดอะนะอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็ดีดแล้ว เพราะฉะนั้นจุดใช้งานพวกนี้ 5 มิลลิแอมนี่ถือว่าโอเคผ่านนะ 1 มิลลิแอมก็ทำมา ปัญหานานกว่าจะเกิดแต่ผู้เฒ่าไม่ต้องการให้เกิดปัญหาเลยก็คือ ใช้ที่ประมาณ 5 มิลลิแอมก็จะไม่เกิดปัญหา สำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเขามีสายกาวอยู่ไง เพราะฉะนั้น 30 มิลลิแอมเขาสบายมาก แต่โต๊ะผู้เฒ่าไม่มีสายดิน โอกาสที่ผู้เฒ่าจะสัมผัสกับไอ้เจ้าพวกตัวถังเครื่องหรือบอร์ดง่าย ผู้เฒ่าเลยใช้รุ่นที่ว่าประมาณ 1-5 มิลลิแอมอ่ะ ถ้า 1 มิลลิแอมรวนหน่อยก็เพิ่มขึ้นไปเป็น 2 มิลลิแอม 3 มิลลิแอมถึง 5 มิลลิแอมอ่ะ พอ 5 มิลลิแอมแล้วจะไม่รวนละก็โอเคใช้ได้ 5 มิลลิแอมป์เนี่ยผู้เฒ่าเคยลองมาหลักปีเลยนะ ไม่รวนเลยทั้งปี ก็โอเคอะผ่าน แต่ถ้า 1 มิลลิแอมป์นี้ไม่รับรองนะ ไปเจอเจ้าตู้เย็นที่ว่าตัวถังก็ลงกาวหน่อยเดียว คือวางบนพื้นดินน่ะ ปรากฏว่าเจ้า 1 มิลลิแอมป์ดีดทันที แต่ 5 มิลลิแอมป์ยังไม่ดีด ก็ 5 มิลลิแอมป์น่าใช้กว่า ถ้าเราจะ Diy Modify เราไปหาของที่ว่าของแพงอ่ะ ของดีอ่ะ เอามา Modify คุ้มกว่านะ อย่าไป Modify ของที่ว่าราคาถูกคุณภาพต่ำนี่อย่านะไม่คุ้ม ต่อให้เราใส่ชุดควบคุมดีแต่ contact เขาไม่ดีนี่ก็ช่วยอะไรได้ไม่มาก ทีนี้ผู้เฒ่าจะมาอธิบายเรื่อง ระบบ Safety First Safety First เนี่ย เอาละทีนี้ผู้เฒ่าจะมาอธิบายเรื่อง Safety First เขานะ มีอยู่6ข้อ ข้อที่1คือ ตรวจสอบจากภายนอกด้วยสายตาว่า บริเวณเครื่องทำน้ำอุ่น ทั้งภายในและภายนอกมีความผิดปกติอะไรไหม นี่คือข้อ1นะ ข้อ2สายดินสำคัญมากที่สุด ผู้เฒ่าให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะ สายดินเป็นสายไฟอ่อน เส้นเดียว ขนาดโตของสายไฟต้องไม่น้อยกว่าเบอร์6หรือเรียกอีกชื่อนึงว่า6 square มิลนั่นแหละแต่เป็นสายเดียวนะ หรือยิ่งโตยิ่งดี อายุการใช้งานจะได้สูงขึ้น และทนทานยาวนาน ความลึกที่ใช้แท่งทองแดงที่ตอกลงดินนะ เราเรียกว่ากาวหลด แท่งทองแดงเนี่ย ลึกลงไปประมาณ1.50 เมตรถึง2.50 เมตรบริเวณที่ตอกนี้จะต้องเป็นที่ชื้นด้วย ชื้นแฉะแหละเปียกชื้นแฉะตลอดเวลาหรือว่าไม่แห้งอ่ะ ข้อ3การแก้ไขดัดแปลง Diy ต้องทำจากผู้ชำนาญและผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น ห้ามทำโดยผู้ขาดความรู้เด็ดขาด เด็ดขาดนะข้อนี้นะ หมายความว่าใครที่จะเป็นนัก Diy หรือเป็น Modify อย่างเงี้ย จะต้องมีความรู้ก่อน แล้วไป Modify ได้ ไป Diy ได้ ถ้าความรู้ยังไม่ถึงอย่านะ อย่า Modify หรือ Diy เด็ดขาด ให้เลี่ยงจุดนี้ไปเลย การจะ Diy Modify เครื่องทำน้ำอุ่นแบบปลอดภัยมีนะทำได้นะ ไม่ว่าจะโมหรือจะซ่อม แต่ทุกอย่างเลยจะต้องผ่าน 6 ข้อนี้นะ 6 ข้อสำคัญที่ผู้เฒ่าบอกให้อ่ะ ข้อ 4 ตรวจเช็คและทดสอบปุ่ม ที่เครื่องเขียนว่า test ground leak detect นะ ว่ายังใช้งานได้ปกติหรือไม่ มีปุ่มทดสอบที่ตัวเครื่องทุกเครื่อง น้อยสุดก่อนใช้และหลังใช้ ปุ่ม ELB นี่แหละ เราเรียกว่าปุ่ม Leak Detect ต้องทดสอบประมาณเดือนละครั้งอย่างน้อยนะ แล้วมา ข้อ 5 ก็คือว่า เปิดฝาเครื่องตรวจสอบภายในด้วยสายตานะว่ามีความผิดปกติอะไรไหม เช่นสีของสายไฟเปลี่ยนสีหรือเปล่า มีรอยไหม้รอยแตกหรือเปล่า และสำคัญกว่าระบบไฟก็คือว่า มีรอยรั่วน้ำซึมจากรอยต่อของอุปกรณ์หรือไม่ ซีลยางโอริง ทั่วไปนะปกติเขาจะได้อยู่ประมาณ3ปี หลังจาก3ปีเขาจะเสื่อมสภาพเองถ้าเป็นยางโอริงสีดำนะ แต่ถ้าเป็นยางซิลิโคน สีขาวหรือสีเขียวหรือสีส้ม ตัวนั้นอายุใช้งานเขาจะหลายปี5ปีถึง10ปีเลย ราคายางโอริงสีดำ วงนึงก็ตกอยู่ประมาณ5ถึง10นะ แต่ ถ้าเป็นแบบ ซิลิโคน วงหนึ่งจะตกอยู่ประมาณ20ถึง30นู่น ราคาห่างกันเยอะแต่ก็ไม่สูงมากหรอก พูดถึงว่าถ้าเปลี่ยนนะมันก็คุ้มนะเป็นซิลิโคนเขียวซิลิโคนขาวซิลิโคน ส้มอย่างเงี้ยสีส้มคือทนความร้อนนะ สีขาวคือ ปกติอะสีขาวนี่มันเป็นเกรดอาหารนะ แล้วก็สีเขียวนี่เป็นเกรดที่ว่า น้ำมันนะ สีส้มนี่เป็นเกรดที่ว่าทนความร้อนสูง แต่ทั้งสามสีนี่แหละเอามาแทนได้หมดละ เอามาที่ข้อ 6 เลยนะข้อ 6 ตรวจสอบความผิดปกติจากผู้ใช้ ลองถามผู้ใช้ดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า และควรจะแก้ไขอะไร เท่านั้นแหละ ถ้า 6 ข้อนี้ผ่านผู้เฒ่าถือว่า ท่านสามารถ Diy ได้ หรือจะ Modify ดัดแปลงได้การดัดแปลงจะต้องรู้คุณสมบัติของอุปกรณ์นะ การ Modify ยากกว่าการ Diy นะเพราะว่า Modify นี้ เราจะต้องรู้จักอุปกรณ์ทุกชิ้น รู้จักขีดจำกัดของอุปกรณ์ทุกชิ้น รู้ได้ยังไงนะรู้ได้ผู้เฒ่าสอนให้นะไม่มีปัญหา แต่ถ้า Diy ส่วนมาก จะเก่งคนเดียวก็คือทำคนเดียวเหอะนะ ถ้าเราจะ Modify นะ เราต้องรู้ว่า เครื่อง ทำน้ำอุ่นพวกนี้ทำงานยังไง ต้องรู้ว่าปุ่ม Leak Detect เนี่ย เครื่องภายในเขาทำงานยังไง เราสามารถออกแบบทดแทนได้เลย โดยที่ว่าเราต้องทดสอบก่อนนะ ว่าที่เราออกแบบมาน่ะมันสามารถ ใช้งานยืนยาวได้เท่าไหร่ความแน่นอนมีเท่าไหร่ความเที่ยงตรงมีเท่าไหร่ ก่อนที่ จะทำให้ลูกค้านะต้องทดสอบด้วยตัวเองก่อน ผู้เฒ่าก็เคยทำไว้ชุดหนึ่ง เป็นชิป IC ราคาไม่แพง แต่ เบอร์เดิมของเขาอะ ราคาสูงอันนี้เดี๋ยวผู้เฒ่าค่อยเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งส่วนลึกนะ ค่อยเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งการ modify เนี่ย การ modify หรือการ Diy ถ้าไป Diy ได้ง่าย ก็คือว่า หาบอร์ดที่ผู้เฒ่าทำนั่นแหละมาปุ๊บโยงสายจบ Diy อ่ะ ง่ายมาก แต่ถ้า modify อ่ะ ยากขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งก็คือว่า ออกแบบหรือทำ ขึ้นมาเองหรือเอาแบบของผู้เฒ่าไปทำ นั่นแหละถึงจะ modify ได้ เพราะผู้เฒ่าจะเล่าให้ฟังเลยว่า ชิป IC ที่ใช้กับ ground leak detect เนี่ย มันมีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ราคาถูกราคาแพงอายุ สั้นอายุยาว บางตัวก็ใช้อย่างเช่นเจ้าตัวเนี้ยใช้ได้น่ามันจะไม่เกิน3ปี นะ ภายใน3ปีที่เขาพร้อมจะรวนตลอด เพราะเขาเป็นรุ่นใหม่เนาะ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ว่า อยู่กับเจ้าตัวเนี้ย ซึ่งเป็น ของแพง แล้วชิป IC ตอนเนี้ย สำหรับเบอร์พวกนี้นะ ราคายังถูกอยู่ผู้เฒ่าจัดหามาจากนอกนะ ตัวละประมาณ 35B เพราะว่า มันเป็นรุ่นที่ว่าดีกว่ารุ่นใหม่อีก และอายุการใช้งานเขา ยาวนานมาก อาการรวนไม่มีเลย แต่ถ้าเป็นของถูกรุ่นใหม่นี้นะ ส่วนมากอาการรวน มีบางครั้ง และอายุใช้งานสั้น ของถูกเนี่ยชิปเขาตกตัวแล้วประมาณ150อ่ะ แล้วคุณภาพยังสู้เจ้า 35B นี่ไม่ได้เลย ผู้เฒ่าเคยลองมาแล้ว ส่วนเบอร์นะเดี๋ยวค่อยรู้ทีหลัง ผู้เฒ่าจะเปิดเผยหมดแหละไม่ต้องกลัว เรา modify เราดูแบบจากเครื่องแพง นะเพื่อมาใช้กับ เครื่องถูก เอาละคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะ ไว้เดี๋ยวผู้เฒ่าจะต่อให้อีก เพราะเรื่อง modify ก็ยังไม่จบ และเรื่อง เครื่องมือวัด ก็ยังต้องแจ้งให้อีก เครื่องมือวัดที่ช่างจะทำเองนะ สามารถวัดเซมิคอนดักเตอร์ได้หมด ทุกอย่าง โดยที่ว่าเซมิคอนดักเตอร์ไม่เสียหาย สมัยก่อนอย่างเช่น MOSFET เราอยากจะรู้ว่าของจริงของแท้ เดาเอานะว่าถ้าของแท้ชิปต้องใหญ่ ของปลอมชิปจะเล็กอะไรเงี้ยก็ถูกส่วนหนึ่งนะ บางส่วนก็ไม่ถูก ชิปใหญ่จริงแต่ว่า ทำงานไม่ได้ตรงตามจุดประสงค์หรือสเปคอะสเปคไม่ถึงอะมันก็มีชิปโตเบ้อเร่อเลย แต่สเปค ไม่ผ่านการตรวจสอบ ก็คือว่าของ reject นั่นแหละ ก็เช่นว่าเราไปซื้อของ reject มาใช้อะของที่เขาคัดทิ้งอะ ความคุ้มอยู่ตรงไหนล่ะ อายุก็สั้น การใช้งานก็ไม่สมบูรณ์ ของ reject นะ แต่ถ้าเป็นของแท้ของดีราคามันสูง ตัวหนึ่งก็นู่นน่ะ500เกือบ600อย่างเงี้ย เราจะสั่งไหวไหมล่ะต่อตัว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ reject นะ35 ถึง 120B อ่ะ สั่งมาเท่ากับทิ้งเงินเปล่า ถ้าตัวละประมาณ 150 180ต้องวัดกันตามดวง แต่ของผู้เฒ่าไม่ต้องวัดดวงหรอก ก็คือว่าไม่ว่าจะรุ่นไหนล่ะ ผู้เฒ่าจะสั่งมาก่อนหนึ่งตัวเพื่อผ่านเครื่องทดสอบของผู้เฒ่าเครื่อง test นะ ถ้ามัน test ผ่านคุณภาพมันได้ ผู้เฒ่าจะสั่งมาอีกเป็นกำเลยแหละ เพราะเหตุที่ว่าผู้เฒ่าก็ใช้บ่อย ผู้เฒ่าไม่มีขายนะ เอาล่ะครับท่านผู้ชม EP 7-3 ก็จบลงเท่านี้ แต่ผู้เฒ่ามีของแถมให้ ท่านลองมองภาพนี้นะ ฝั่งด้านซ้าย เป็นภาพของเบรกเกอร์แบบรั่วลงกาวและตัด แผงวงจรก็จะอยู่บริเวณนี้ และภาพนี้คือไทแอกรูปปีกที่ผู้เฒ่าเล่าให้ฟัง เบรกเกอร์ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ราคาถูก ซึ่งอยู่ในเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนี้ แต่ความบันเทิงไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ ความบันเทิงไม่ได้อยู่ที่บริเวณนี้ ความบันเทิงมาอยู่ตรงนี้ ท่านผู้ชมสังเกตอะไรบางอย่างไหม ตัวนี้เป็นของรุ่นเดลุกนะเจ้าช้างน้อยอาบน้ำนั่นแหละ และเจ้าตัวนี้คือวาล์วไฟฟ้า วาล์วน้ำไฟฟ้านะ เครื่องทำน้ำอุ่นแบบเดลุกนะ ถ้าใครเคยแกะ นี่คือวาล์วไฟฟ้าสำหรับรุ่นแพงนะรุ่นเดลุกถ้าใครเข้าใจหลักการทำงานของวาล์วไฟฟ้า ผู้เฒ่าถือว่าเก่งนะ เพราะวาล์วไฟฟ้าตัวนี้นะตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ และตัวนี้เป็นตัวเดียวกัน เพราะซ่อนความลับไว้เยอะ ถ้าใครไขความลับตรงนั้นได้ สามารถเอาไป Modifly หรือทำประโยชน์ได้อีกเยอะมาดูรูปเต็มกันนะ เดี๋ยวผู้เฒ่าจะพาไปดูรูปเต็ม นี่ไง นี่คือรูปวาล์วไฟฟ้าที่ว่าสมบูรณ์แบบนะ นี่คือวาล์วไฟฟ้าที่สมบูรณ์แบบอยู่ และนี่คือวาล์วไฟฟ้าที่ผู้เฒ่าแกะมาแล้ว จะเห็นว่าส่วนล่างนี้เป็นโซลินอยด์คือขดลวดไฟฟ้า กำลังงานของลวดไฟฟ้า 5 วัตต์ ไม่สามารถปิดเปิดแรงดันน้ำได้หรอก เพราะว่าแรงดันน้ำเขาเป็นบาร์ขึ้นไป เป็นบาร์นี่แรงดันสูงนะ แต่ ทำไมเขาถึงปิดเปิดได้ นี่ก็คือความลับอีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้เป็นกระบอกนะไอ้ตัวสีขาวนี่เป็นกระบอกที่ว่า สปริงตัวเนี้ยสปริงก็อ่อนนะ อ่อนมาก แทบไม่สามารถที่ว่า จะปิดเปิดน้ำได้ แท่งเหล็กตรงนี้ จะอยู่ที่ตรงกลางตรงนี้นะ เขาใส่ไว้ตรงกลางตรงนี้ แล้วไอ้ที่ขาวๆตรงนี้ เขาจะเป็นตัวที่ว่ามาค้ำยันตรงนี้อยู่ ความลับเขาอยู่ตรงนี้แหละ นี่นะความลับเขาอยู่ตรงนี้เลย ขาวๆตรงนี้ก็เป็นยาง เขาจะมาดันตรงนี้เฉยๆตรงนี้ไม่มีรูน้ำนะ ตรงนี้จะไม่มีรูน้ำแต่ความลับเขาอยู่ตรงนี้ เนี่ย ความลับตรงนี้เป็นช่องลมนะ ต้องอธิบายกันยาว เพราะว่าหลักการของเขาคือ hydropneumatic สปริงก็อ่อน โซลินอยด์วัตต์ก็ต่ำ5 วัตต์นะไม่มีแรงที่จะปิดเปิดน้ำหรอก แล้วที่หนักสุดกว่านั้นเวลาเขาทำงานเขาถอยหลังลงไปนะเขาไม่ได้ขึ้นมาปิด ไม่ใช่อย่างนั้นนะเขาถอยหลังลงไป เมื่อมีจ่ายไฟเข้าแล้วเนี่ยเขาถอยหลังลงไป แล้วเขาจะเอาแรงที่ไหนมากั้นน้ำ ผู้เฒ่ามีคำตอบ แต่ลองให้ท่านผู้ชมลองคิดดูว่า ความลับเขาอยู่ตรงไหน ความลับอยู่ในแผ่นนี้แหละ แต่เขาทำงานยังไง ไว้ใน EP หน้าผู้เฒ่าจะมาเล่าให้ฟัง ว่า โซลินอยด์น้ำ วาล์วไฟฟ้าเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆคนออกแบบนี้สุดยอด ด้วยอุปกรณ์ประมาณนี้นะไม่กี่ชิ้นเนี่ยสามารถ ทำ hydropneumatic ได้ hydropneumatic คือ ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่า ไฮดรอลิกไหม ไฮดรอลิกเขาใช้น้ำมัน แต่ hydro pneumatic เขาใช้แรงลม ไว้ผู้เฒ่าจะมาอธิบายให้ละเอียดเลยเราให้ฟังตรงนี้ความลับตรงนี้ ถ้าใครรู้แล้วเอาไป modify หรือ Diy สบายมาก สังเกตดูนะ 1. สปริงอ่อนมากอ่อนไม่สามารถที่จะไปบังคับอะไรได้ 2. แม่เหล็กไฟฟ้าตรงนี้ก็อ่อนมาก 5 วัตต์นี่ถือว่าอ่อนมาก แต่ทำไมเขากั้นน้ำ ที่มีแรงดันเป็นปอนๆได้ สูงสุดรู้สึกว่าถ้าพระเจ้าจำไม่ผิดนะมันจะอยู่0 ถึง 12 ปอนด์อ่ะ ก็ถือว่าเยอะนะ เอาไว้จะเล่าให้ฟังในคลิปหน้า สวัสดีครับ เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้คลิปนี้ผู้เฒ่าขออธิบายเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป EP หน้านะครับ ผู้เฒ่าขอบใจท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ที่รูปนิ้วมือใต้คลิป และรูปกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าในการทำคลิป ท่านผู้ชมช่วยให้ผู้เฒ่าผ่านโปรได้เร็วขึ้น อัพคลิปได้ มากกว่าวันละ1คลิป ท่านผู้ชมที่มีความประสงค์ให้การสนับสนุนผู้เฒ่า ในการจัดหาอุปกรณ์มาทำคลิป ได้ที่ QR ริมขวาล่างครับ